ดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมิถุนในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือ Energy ของมิถุนเราไปดูซิเป็นอย่างไรในช่วงนี้ Two of Pentacles Three of Swords Eight of Swords Five of Wands และ Ace of Pentacles นะคะ เอาล่ะ สำหรับชาวมิถุนนะ ในช่วงนี้คุณอาจจะกำลังคิดที่แบบอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่า <coughs> บางครั้งเราอาจจะเหมือนอยากเดินไปข้างหน้านะ แต่บางครั้งมันก็กลับกลับถอยหลังกลับมาที่เดิมอะไรแบบนี้นะคะ เพราะอาจจะเป็นคุณเคยรู้สึกเสียใจหรือว่าผิดหวังนะ กับอะไรบางอย่าง กับในเรื่องราวของความรักนี่แหละ ที่อาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าปัจจัยอื่นๆอะไรก็ตาม หรือคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญไม่ได้ดั่งใจนะคะ แล้วมันก็อาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆ รวมไปถึงอาจจะเป็นความขัดแย้งที่เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ จนถึงบานปลายใหญ่โตก็ตาม จนทำให้คุณอะอยากที่จะตัดสินใจให้เด็ดขาดลงไป ความขัดแย้งนั้นอาจจะเกิดมาจากการที่เหมือนกับมีความจริงบางอย่างปรากฏก็ได้นะคะแล้วคุณก็เลยอยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด สิ่งที่คุณจะตัดสินใจอ่ะเหมือนกับว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ หรือว่าคุณอยากที่จะแบบเหมือนกับ ถ้ามีการขอโอกาสให้โอกาสกันเนี่ย มันจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย หรือเป็นโอกาสที่ควรจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณอาจจะแบบเหมือนกับจะไม่ยอมถอยไปข้างหลังอีกต่อไปแล้วนะ นี่ก็คือใน energy ของมิถุนนั่นเองนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่งกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรในช่วงนี้ Ace of Wands Ace of Cups Queen of Pentacles Ace of Pentacles และ Two of Swords ใน energy ของเขานะคะ ก็น่าแปลกมีในเรื่องของนะคะไพ่ที่เป็นหมายเลขหนึ่งอยู่ถึงสามใบเลยทีเดียวนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญนะ มันเป็นในเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก การมี passion การเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะ อืมด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นหรือกับโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตนะคะ หรือว่าเรื่องของการเงินเป็นหลักก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะ ในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ เขาอาจจะมีการลังเลอยู่บ้างนะคะ <coughs> หมายถึงว่ายังมีการสองจิตสองใจ อาจจะเป็นเรื่องราวของ อ่า energy ของความเก่ากับความใหม่นะคะ หรือว่าการตัดสินใจเลือก ระหว่างคนสองคนก็ตาม หรือว่าสองสถานการณ์สองเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะเริ่มต้นใหม่ซะทีเดียว อาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนี่แหละ เพียงแต่ว่า สิ่งที่มันอยู่ในชีวิตของเขาอะในเส้นทางของเขาอะมันเหมือนมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้ว หรือเขาต้องการปรารถนาที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ ไปถึงจุดความมั่นคงด้วยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้นะคะ เขามีทั้งความรักเสน่หา passion มากๆเลย ถ้าคุณนะคะ คือคนที่แบบเหมือนกับว่า กำลังอยากที่จะตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วคุณเจอใครบางคนที่เป็นคนใหม่ๆ energy ใหม่ๆ ที่ตกลงใจที่จะ มาคุยกัน มาคบกัน หรือว่าเริ่มต้นด้วยกัน เป็น energy ที่ไปได้สวยมากๆนะคะ เพราะต่างคนต่างก็ คิดที่จะเริ่มต้นใหม่นะ แล้วเขาอยู่ใน energy ของความรักแล้วก็ความหลงไหลในตัวคุณมากๆเลยทีเดียว โอเค นี่ก็คือนะคะ มี energy ของธาตุดินที่ค่อนข้างมาแรงนะคะ พฤษภกันมังกร ต่อไปนะ เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับ มิถุนนะคะ เป็นอย่างไร โอ้ Queen of Pentacles Ace of Pentacles The Wheel รู้สึกว่าโชคชะตาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ Eight of Pentacles The High Priestess คุณน่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเร็วๆนี้นะ Five of Swords The Sun เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขด้วย Eight of Wands น่าจะมีอะไรที่ ขยับขยายหรือเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว Four of Wands ความสำเร็จแล้วก็เนื้อคู่นะคะ มาแล้วนะคะในเรื่องราวของมิถุน มีอะไรบ้างนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวของโชคชะตาแหละที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ มันก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก วิตกกังวลหรือเบื่อหน่ายบ้างในบางครั้งนะคะ เหมือนกับว่า เออมันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อจนต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง นะ ไปสู่วิถีชีวิตใหม่ หรือมีใครอะไรที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็มีความรู้สึกว่า คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ใช่ คนนั้นก็ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แล้วจู่ๆก็เหมือนมีอะไรบางอย่าง ใครบางคนที่จะ เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดเลยทีเดียว โอกาสต่างๆที่จะไหลเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ หรือว่าเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน การขยับขยาย การเปลี่ยนแปลงนะคะ การดำเนินการต่างๆ การขยายกิจการ ความสำเร็จ การได้รับการโปรโมท การเลื่อนขั้นอะไรแบบนี้นะ รวมถึงความรักที่จะ เอ่อ ที่ได้เข้ามาหาคุณ บางคนเนี่ยได้เข้ามาแล้วด้วยนะคะ เข้ามาแบบ เออ ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว มันมาพร้อมกับ เอ่อ ด้วยอะไรนะคะ เพราะด้วยคุณ มีความมั่นคงในตัวเองมาพร้อมกับเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะพบคนที่มีลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ มีความมั่นคงทั้งด้านจิตใจนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่การงานหรือด้านทรัพย์สินก็แล้วแต่ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ อืม เขากำลังที่จะพยายามที่จะ สม่ำเสมอเสมอนะกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามกับความสัมพันธ์นี้นะคะ การติดต่อสื่อสาร การที่แบบว่า ทักทายเข้ามาหรือว่าลงทุนในความสัมพันธ์ <coughs> พอสมควรนะคะ มีทั้งความหลงไหลและความเป็นตัวของตัวเอง นะคะ หรืออาจจะเป็นสอง energy นะคะ energy หนึ่งเนี่ย คือมีความ หลงไหลมากๆ มีความอ่อนไหว แต่อีก energy หนึ่งจะค่อนข้างที่จะ มั่นคงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเป็นหลักนะ ทีนี้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี่ย มันดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรที่คุณจะได้สัมผัสถึง ความสำเร็จนะคะ แต่เป็นความสำเร็จที่มาจากการเริ่มต้นใหม่นะ มันไม่ใช่อะไรที่แบบทำมาอย่างคาราคาซัง ทำมาอย่างยืดเยื้อ หรือว่าทำมาอย่างสังกตายนะคะ จะไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นอะไรที่เป็น energy ของความ สำเร็จที่มีแสงสว่าง แล้วก็หรูหรา แล้วก็มั่นคงมากๆ แล้วก็ทิ้งไอ้ความ ขัดแย้งนะคะ ความก้าวร้าว ความ ไม่ประติดประต่อ ไม่ลงรอยต่างๆอ่ะ ไว้ข้างหลังเลยอ่ะนะคะ เอ่อ ความมีอีโก้ต่างๆ ความเข้ากันไม่ได้นะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเลย เปลี่ยนแปลงเป็นความเริ่ม การเริ่มต้นใหม่ การขอโอกาส การให้โอกาสนะคะ การต่างประเทศ บางคนก็ได้เจอคนที่มาเสนอนะคะ ในเรื่องราวของการ support หรือว่าการมอบของขวัญอะไรให้ต่างๆมากมายนะคะ เกี่ยวข้องกับธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือชาววันอาทิตย์ แล้วก็ อาจจะมีธาตุน้ำเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็น ผลนะคะ จากการที่คุณน่ะ ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ ในการที่จะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง การที่จะฝ่าฟันนะคะ ก้าว ข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ในที่สุดคุณก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงด้วยไพ่สี่ไม้เนาะ เป็นไพ่แห่งความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ การที่คุณจะได้ใช้เวลาอย่างมีความสุข โดยเฉพาะนะคะ กับใครคนนั้นที่เป็นคู่ที่แท้จริงของคุณ แล้วก็เป็น เป็นคู่ที่เรียกว่าคู่สร้างคู่สม คู่โซเมต คู่ซิคู่ที่ดีนะคะ แล้วก็ ใช้เวลาร่วมกันมองอนาคตร่วมกันไปจนถึง อะไรที่มันดูยาวไกลนะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ย มันมีทั้งเรื่องของไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้เนี่ย อาจจะมีใครบางคนนะคะ มีการขอแต่งงานได้นะ มีเรื่องราวของการแต่งงานเกิดขึ้น คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าใครที่ถูกขอแต่งงาน ใครที่กำลังจะแต่งงานนะ เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับมิถุน I'm a better person because of you เขาอยากจะบอกว่าเขาเนี่ย ปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองเป็นคนดีขึ้นได้เพราะคุณนะคะหรือว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็เพราะคุณ I hope you understand me ฉันหวังว่าคุณคงจะเข้าใจฉัน I never invest deep feeling for anyone because I don't want to get hurt ถ้าบางครั้งคุณอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ เขาเป็นยังไงกันแน่ เขามีความกลัวอะไรบางอย่างหรือเปล่า ใช่ เขาอาจจะกลัวในเรื่องของความผิดหวัง เพราะอดีตเขาอาจจะเคยเจอกับความผิดหวัง ถ้าเขาลงทุนในเรื่องของความรู้สึกกับใครมากๆจนเกินไป I have so much to say to you โอ้ เขามี อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะคุยกับคุณ I it might be too late to apologize แล้วก็มีบางเรื่องที่ก็อยากจะขอโทษด้วยนะคะอืมเขาอยากจะถามว่า เอ๊ะ มันจะสายไปไหม ถ้าเขาอยากจะขอโทษตรงนี้นะ หรือมีใครบางคนนะคะ อยากที่จะ ขอโอกาสคุณ ขอเริ่มต้นใหม่กับคุณก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขา I want to tell you how I feel แล้ว ฉันอยากที่จะบอกถึงความรู้สึกของฉัน ที่มีต่อเธอ I need to let it we need to let it out to go เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไปก่อนในอดีต I can't stop thinking about you แต่ ฉันก็ไม่สามารถทำได้ เพราะฉันไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเธอได้เลย It's time for me to heal now มันคงถึงเวลาที่ฉันจะต้อง เยียวยาตัวเองแล้วสินะ I feel you even though we are apart ฉันยังรู้สึกถึงเธอเสมอแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน อันนี้เหมือนเป็น energy ของคนที่แบบเหมือนเป็นคนเก่าๆนะ ที่อยากที่จะ ขอโอกาส ตอนนี้เขาอาจจะพักรักษาเยียวยาตัวเอง เพราะในอดีตเขาอาจจะคิดว่าเออเราสองคนมันจำเป็นที่จะต้องห่างไกลกันไป จนมาถึงวันนี้อยากจะบอกความรู้สึกในใจแล้วล่ะ ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็คือเขารู้สึกว่า เขารู้สึกถึงคุณเสมอเลยแม้ว่าจะต้องห่างจากกันนะ คุณอาจจะรู้ไหมคะว่าคนนี้คือใคร ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู เส้นทางแห่งความรักให้กับมิถุนกันนะ ว่ามีเส้นทางเป็นยังไง A Master of My Game คุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ของความรักที่เคยเล่นเกมมาก่อนไหม ความรักที่มามาหายหายผุบผุบโผล่โผล่นะคะ Commitment แล้วคุณอาจจะเคยเคยมี Commitment กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่าการคาดหวังในเรื่องของ Commitment แต่อาจจะเจอแบบ ที่ทำให้ผิดหวังนะ ทำให้ต้องรู้สึกว่า ต้องอยู่ห่างกัน ต้องอยู่คนเดียว ทำให้มีความคิดถึงท่ามกลางความนิ่งเงียบ และนั่นก็คือ Karmic Partner นั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของคู่กรรมที่ คุณได้เคยเจอนะคะ Reclaim Space มีใครบางคนบอกขอพื้นที่ส่วนตัวนะ ขอฉันมีเวลาเป็นของตัวเอง ขอฉันได้อยู่คนเดียว นะคะ หรือว่า ขอห่างสักพักอะไรแบบนี้นะคะ บางทีตรงนี้เนี่ย ปัญหาความสัมพันธ์เหมือนจะเป็นลักษณะของอดีตนะคะ ที่ยังไม่ได้ ก้าวข้ามไปจนถึงจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงของการเริ่มต้นใหม่ จริงๆแล้วก็คือการเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ของคุณนะคะ ไพ่ หนึ่งเหรียญหรือ The Sun เนี่ย เป็นลักษณะของการที่จะ กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู Angel ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะว่า มิถุนเจอลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างไร Leave it behind ทั้งหมดทั้งมวลคุณจะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังแล้วนะ ที่คุณมีความคิดว่า เอ๊ะ จะเลือกตัดสินใจดียังไงดี เดินไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลัง คิดว่าคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง เมื่อคุณทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง หมายถึงว่าความรักที่มันอาจจะ ไม่เคย นำความโชคดีมาให้คุณเลย มีแต่ความทุกข์ความเศร้าความเครียดนะคะ อืม คุณอาจจะทิ้งตรงนั้นไว้ แล้วคุณกำลังที่จะได้รับ Lucky in Love นะคะ ความรัก การที่คุณจะรู้สึกโชคดีในเรื่องของความรัก หรือว่าการได้เจอกับใครสักคน แล้วก็จริงๆด้วย Twin Flame คุณจะได้เจอเนื้อคู่คู่แท้ที่แท้จริงของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การมี Commitment นั่นเองนะคะ อืม ส่วนในเรื่องของความรักที่เป็น Love Hate Relationship นะคะ รักกันไปก็โกรธกันไปเกลียดกันไปต่างๆตรงนั้นน่ะ คุณจะทิ้งไว้ข้างหลังแน่ๆเลยนะคะ สำหรับมิถุน ต่อไปนะคะ เราจะไปดู Angel ให้คำแนะนำว่าอย่างไร <coughs> Give your relationship a chance ให้โอกาสความรักอีกสักครั้ง บางคนบอกว่าไม่เอาแล้วความรักมีไหมคะ มีบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ย ความรักไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย ฉันเข็ดแล้ว ฉันไม่เอาความรักดีกว่า ก็กำลังจะบอกว่าลองเปิดใจอีกสักครั้งไหม Keep an open mind นะคะ เปิดใจให้กว้าง Your soulmate may differ from your usual type and expectation บางทีคุณจะได้เจอ soulmate ที่เหมือนกับมีความแตกต่างจากคุณมากๆนะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณคาดคิดนะ แต่ว่าเป็นคนที่คุณคู่ควรนะคะ You deserve love. Angel เนี่ยจะแนะนำว่าคุณจะต้องบอกตัวเองเสมอว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะอืมความรักที่ดีคืออะไร ก็คือความรักที่คุณต้องการนั่นแหละ มันเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งสิ่งที่คุณต้องการไว้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาตรฐานของตัวเองในตรงนั้นนะ และที่แน่ๆนะคะ มันจะต้องมาจาก love yourself first รักในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ การรักและเคารพตัวเองก็จะนำความรักที่ดีมาให้กับคุณหรือไม่ก็กรองนะคะ เขาจะกรองความรักที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนั่นเอง ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนนะคะ จะเข้ามาปลุกวิญญาณนะคะ ความเป็นเด็กในตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นสดใส หรือคนคนนั้นเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างจากคุณก็ได้นะเขาอาจจะเด็กเด็กกว่าคุณมากๆ หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะมีเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้นะ เอาละต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูข้อคิดจาก Angel กันนะคะ ว่ามีข้อคิดอะไรบ้าง Stop going back and forth นะคะ ใบแรกที่คุณได้รับก็คืออะไรคะ uh, going back and forth ใช่ไหมคะ คุณเหมือนเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลัง ด้วยไพ่ปิดท้ายบอกเลยว่า stop going back and forth นะคะ ก็คือหยุดที่จะสับสนในตัวเองนะคะ บางคนก็คือแบบเออฉันคิดจะเดินหน้าแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวฉันก็ถอยหลังลงคลองอีกดีกว่าอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นหยุดที่จะทำแบบนี้นะคะ ชีวิตก็คือต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ จะไม่มีการถอยหลัง Know your worth มาจากการรู้คุณค่าในตัวเองเป็นหลักนะคะ เราทุกคนมีคุณค่าอยู่แล้ว และนี่ก็คือใบที่สองนะคะ Leave the past behind ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง อดีตอะไรนะคะ อดีตที่ทำให้คุณต้องคิดวนกลับไปกลับมา อดีตที่ทำให้คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนั้น คุณทิ้งอดีตไว้ข้างหลังไม่ดีกว่าหรือ Learn to wait แล้วก็เรียนรู้ที่จะรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะคะอรอคอยอะไร รอคอยสิ่งที่ดีที่สุดทุกอย่างในชีวิตนะคะ ถ้าคุณรอคอยสักนิดไม่เร่งรีบ ไม่รีบร้อนจนเกินไป เมื่อพูดถึงเรื่องราวของความรักนะ คนที่เข้ามาในชีวิต ถ้ายังไม่ใช่รออีกนิดดีกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด Trust your gut เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง ถามหัวใจตัวเอง ว่าจริงๆแล้ว คุณมีความสุขไหม คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ กับความรัก นี่ก็คือนะคะ เรื่องราวของมิถุน คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนนะคะ คอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลแล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ โดยใช้กฎแรงดึงดูด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ